面白いや。
ありがとうございます。
はい
はい。
はいはい。
あ
あそこそこ
あ
あ
โอ้แม่
ภาษาญี่ปุ่นไม่มีคำว่าแมน
อ๋อเออ
เออ
哎呀哟，
哎
哎呦，哎呀哟，哎呦哎呦，哎呀，
คุยกันเลยเมื่อกี้ถามก็ไปว่าอะไรบ้าง
วันนี้มาทำอะไร
เอารถที่ยาวๆอ่ะ
นะ
ยาวๆถาม
ก็บอกว่ามารถอะไรมากับใครอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อมาอะไรมาใคร
มึงคุยกันเสร็จยัง
ฮะ
ฮะ
มึงคุยกันเสร็จยัง
อะไรนะ
มึงคุยกันเสร็จยัง
อ๋อ
เสร็จแล้วใช่ไหมเพื่อนกูจะไปจับปลา วันนี้มาทำอะไร
ฮะ
ฮะนี่ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม
วันนี้จะให้ทุกคนมาแข่งเคนโดเป่ายิงฉุบไซตามะ กติกาคือแข่งเป็นคู่นั่งหันหน้าเข้าหากันแล้วมีไม้เคนโดวางอยู่ข้างๆแล้วหน้ากากเนี้ยจะวางอยู่ตรงกลางใครเป่ายิงฉุบชนะเอาไม้เนี้ยตีหัวใครแพ้เอาหน้ากากเนี้ยสวมให้ทัน
ไปปากซอยครับ
เดี๋ยวไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์เกาะเคนโดไม่ใช่หมวกกันน็อก
อ๋อบอกเคนโด
เอาไม้อันเนี้ยตีหัวโดนได้หนึ่งแต้มถ้าเกิดใครตีได้ห้าแต้มก่อนได้เข้าชิงแชมป์เลย
มึงถอดหน้ากากก่อนนะดูมึงอธิบาย
เหงื่อออกมาแล้วน่ะ
เหงื่อออกใครอยากแข่งกับใครเลือกคู่เอาเลย
คู่แรกกูขอดวลไก่ยัดมึงกล้าดวลกับกูเปล่า
เออ กล้าแล้วกูเจอไอเดย์
มา เออได้เฮ้ยเดี๋ยว ต้องกูสิ
ฮะ มึงทำไมมึงมีสิทธิ์เลือกอ่ะโอ้ได้ออกดีกว่า
อ่ะมาได้
เอาอีกแยะ เงาอีกแยะ จะให้มันมีห้าทำไมล่ะใส่ชุดแต่ไม่ต้องเล่นมึงอ่ะวันเนี้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่า
เฮ้ยศึกสายเลือด
สรุปคู่พี่ยัดดวลกับพี่เดส่วนพี่ต้าดวลกับไตไต
เฮียนี่
จะตีให้ฟันหักเลย
เยาอะไรตีที่อะไรก็ทำให้หักไม่ได้เล็บขบไดโนเสาร์ไอ้สัส
คู่แรก คู่แรกพร้อมกันแล้วนะครับศึกสายเลือดเริ่มได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการมึงอย่านั่งเหมือนรอของอยู่ที่บ้านเลย
อ่าอีน้อย
ต่อย
อีน้อย
ต่อย
อีน้อย
ต่อย
น้อยแปลว่าสวัสดีภาษาญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ อีน้อย
เฮ้ย
ไอ้ต้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็กูก็สวัสดีกันบ้างไง
ไอ้ทิศ
เดี๋ยวประเทศมึงสวัสดีเยอะจังวะ
พร้อมนะหนึ่งสองสามเป่า อ้าวเสมอ
เฮ้ยเสมอเสมอ
เสมอ
ค้อนกับค้อนไอ้ที เฮ้ย
กระดาษ
ออกอย่างอื่นบ้างดิ
กลางนิ้วไม่ได้
อ่ะถอดอ่ะถอดถอดออก
อ่าอ่า
เฮ้ย ปานี่เลยก็ล่ะ
เอาปะล่ะเอาดิมาเลยเดี๋ยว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 ให้มันเป็นเรื่องในครอบครัวดีกว่า
หนึ่งสองสาม อ่ะพี่ตาได้หนึ่งแต้มนะครับ เสมอกันอยู่หนึ่งหนึ่ง
กูชนะกูชนะไอ้เหี้ย เหี้ยขี้โกงเอาละมึงออกกระดาษกูออกจากใจมึงตีกูทำไมลืม เอาใหม่
เอ้ย
เฮ้ย
ยังไว
เสียงโคตรดังอ่ะ
เลือดเหรอ เยลแตกเลยเฮีย
ใส่ได้สองแล้วนะ
เอา เข้าที่เดิมสามหนึ่งเลย เอาสามสอง
อ่ะ เอาเอา
เอา
เอา
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มึงชนะแบบเนี้ย
ชนะแล้วมึงเหยียบหมวกกูทำไมแม่งหยิบหมวกแล้วมันก็คว้าหมายสองอัน เอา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 เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร เสมอ ตั้งสติ อะไร
นี่
เฮ้ยทีเดียว ทีเดียวโอ้ย
สามเท่าอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย นำแล้วโว้ย
กีตาร์สี่ไตสามเว้ย
หนึ่งสองสาม ไม่ได้แดกกูหรอกอ้วนอืดอาดหนึ่งสอง
เฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
มึงจำมึงจำมั่มจำมั่มใจเย็น
อ้าว กีตาร์ชนะ คู่ต่อไป
มา
คู่ที่สอง คู่พี่ยัดกับพี่เดย์
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นี่
เฮ้ยลามเลย ลามไปหน่อย
ไม่ใช่หมา
พร้อมกันแล้วใช่ไหม
หนึ่งสองสามไป
เอ้ย
เอาหัวหนีมึงขยับหัวหนีไป ขยับหัวหนี ขนาดเมื่อกี้
โอ้โหเหลือ
พี่ยัดได้หนึ่ง
สองสามเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่เดย์ได้หนึ่ง
หนึ่งสองสามเฮ้ยมึงเฮ้ยยังไง รีบสองสามเฮ้ยสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ยัดได้สองพี่เดงหนึ่งอยู่
เอามึงนับบ้างก็ได้
หนึ่งสองสาม
พี่ยัดได้สามแล้วพี่เดย์ยังหนึ่งอยู่
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
ยังเสมอเสมอ
เสมอนะ
เสมอ
สองสาม
พี่เดย์สองพี่ยัดสาม
สองสาม เฮ้ย
อ่าเป็นสามเท่า
หนึ่งสองสาม
อะไรวะอะไรกันที่ผมกูไปอ่ะ
สองสาม สาม
กูตกใจเลยนี่มึงคว้าเหรอกูจะคว้า
หนึ่งสองสาม
มึงมึงชนะ ไอ้ยันมึงชนะ
มึง
จริงป่ะ
นะ
ชนะจริงป่ะมันเหมือนมันแบ้มา
สองสาม
อะไร อะไรเสมอเสมอ
เพื่อนนั่นหนึ่งขั้นมา
หนึ่งสองสาม
ชนะ
หนึ่ง
ลองตัดสิน
สาม
เออ
อุ้ยตอบสุดท้ายแม่งแบบว่า
ภาพมันตัดอ่ะขอตีนอกรอบเลย
ใจเย็น
พี่เดย์ได้เข้ารอบนะครับ
เฮ้ยยอมตอนนี้ยังทันนะเว้ยต้า
คู่ชิงจะแข่งแบบเป็นดูโอผู้ท้าชิงต้องเลือกดูโอมาหนึ่งคนเพื่อจะมาหยิบหมวกให้
มึงเลือกใครก็ได้แต่มึงอย่าเลือกกู
กูไม่เลือกมึงอยู่แล้วแหละ
กูเลือกมึงได้ไงอยู่คนละข้างเจอกันน่ะ
เอาเหรอให้มึงเลือกก่อนเลย
ไม่เอาไอ้เหี้ยไต่แน่นอน ผมไม่ไว้ใจไอ้เหี้ยนี่
พอมึงเป่าแพ้นี่กูยื่นหมวกกันเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
ไม่ต้องไม่ต้องผมไม่เอามันสองคนได้ไหมกูขอเลือกมึงแทนนะเออพี่ไว้ใจน้องมา
กูก็ต้องเลือกไตอยู่แล้ว
เออไม่มีใครของกูเลยว่างั้นเถอะ มึงถอดสูตรไหม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่นัดชิงนะฮะก็วันนี้นะฮะ ก็ยินดีกับมึงจะเฮ้ย
ก็เห็นในห้องส่งแบบว่าเอ๊ะ
ดูว่าพอยเยอะมึงอะ
พี่ไว้ใจน้อง
ตัวช่วยนี่ก็คือต้องคอยหยิบหมวกกันให้พี่ต้านะครับฝั่งนี้เป็นพี่เดย์เจอพี่ไตมึงจะนั่งเล่นเล็บนานไหมเนี่ยเขาจะแข่งกันแล้วเนี่ย
แล้วไหนคู่มึงไหวไหมเนี่ยรับรองเราซิงกันแน่นอน
พร้อมแล้วนะครับใครถึงห้าแต้มก่อนชนะนะครับหนึ่งสองสาม
ชนะ
หมวกกู
แย่งหมวกกูไปทำไม
หมวกหมวกกู
ไอ้เหี้ยไอ้สาย วัดโท
ต้องวางแผนกันนะครับต้องคุยกันต้องปรึกษากันนะหนึ่งสองสาม
นั่งทำเหี้ยอะไร รับรองเราซิงกันแน่นอน
หยิบไม่ทันไง
ไม่หยิบแล้ว
หยิบไม่ทันชะงักอยู่
พี่เดย์นำหนึ่งแต้มนะฮะหนึ่งสองสามไอ้
นั่งทำเหี้ยอะไรอยู่ รับรองเราซิงกันแน่นอน
มันอยู่ไกลไปไงมันอยู่ไกลมันเอื้อมไม่ถึง
มึงก็ ขับเข้ามาสิ
อ่ะดูอยู่
ดูถ้ากูแพ้มึงหยิบมาสวมให้กูอย่างนี้
อ่ะ
มึงเดย์นำสองศูนย์แล้วหนึ่งสองสาม
รับรองเราซิงกันแน่นอน ดูเหี้ยอะไรอยู่ไม่หยิบมากันให้กูเล่า
เอานึกว่านึกว่าพี่ชนะ
โอ้ มึงเป่ายิงฉุบเป็นไหมเนี่ย
มันก็พูดมีเหตุผลมึงไม่เป่าให้ชนะบ้างล่ะ
เออควาย
เออให้ผมจะหยิบให้ผมจะหยิบ
มึงจะมารอหวังคนอื่นตลอดไม่ได้นะ
ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เออเนี่ยพี่พูดถูก
แต่สามทีติดแล้วไอ้เหี้ยมึงก็เป่าแพ้เองมาสามทีแล้วอ่ะตอนนี้สามศูนย์แล้วเด็กมันอาจจะทำให้เป็นอ่ะมึงลองมาหยิบให้มันดูนี่มึงทำให้มันดูเลยว่าหยิบยังไงหนึ่งหนึ่ง เยี่ยม
แน่
กูนับหนึ่งแข่งรถไม่ได้ออกฟาวกันหมดเลยเนี่ยหนึ่งสองสามเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวตี มึงดิ
มันชินชุดนะเลย ไอ้เหี้ย
มันแข่งก็มันแข่งกับมึงกูเป็นหน้าที่หยิบมึงมึงต้องตีมัน
มันชินชุด
มึงไม่เป็นชุดอ่ะมึงไม่เป็นชุดอ่ะไอ้สัตว์ มึงไม่เป็นชุดอ่ะ
เริ่ม
ไอ้ตาย
ฮะ
มึงทำอะไรอยู่เนี่ยหนึ่งสาม
เออเออนิดเดียวจิ๊บ
โอ้
สามหนึ่งเห็นไหมมันก็เป่าให้ชนะ
เออ
มันทำแต้มหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเริ่ม
ไอ้
พี่
ไอ้ตายสองแล้วนะมึงคุยกับมันอยู่ได้
คุยกับเขาไม่เจอนานเอามาต่อต่อต่อ
เอาละเนี่ยสามสองแล้ว
เอามาต่อต่อต่อ
สุดยอดมึงทำอะไรเนี่ยกูยังไม่เห็นมึงโชว์ทักษะอะไรเลยเนี่ย เริ่ม อะไรนะ ไม่ต้องบอกกูมึงบอกคู่มึงนี่
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามสามยอดเดี๋ยว
น้องรัก
มันชนะมาสามทีตีได้สามครั้ง มึงอะห่วยมึงไม่ได้มาโชว์ไปกลับไปนู่นไปมาหนึ่งสองสาม ของกูของกู
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห
เหรอ
เดี๋ยวขี้โกงกรรมการ
มันเอาหมวกกูไปมันจะไปปากซอยหรือเปล่ามาเลย
ไม่ใช่หมวกกันน็อก
เริ่ม
ไม่เหยียบแล้ว
เอาไม้มันบังอยู่อ่ะจะเข้าไปยังไงผมก็โดนนี่
เนี่ยมึงกลัวอะไรล่ะพอมึงกลับมาแข่งมึงมีปัญหา สี่สามโอกาสแก้ตัวท้ายแล้วเริ่ม
รับรองเราซิงกันแน่นอน พี่ไว้ใจน้องมา
เธอมาช้าไป รู้หรือเปล่า
โอ้ยทำเหี้ยอะไรอยู่
อ้าว
มึงมีปัญหานะอ่ะไอเดย์ขยับออกมามึงลองไปเป่ากับมันดูดิไม่ต้องมีหมวกด้วย
เออไม่ต้องมีหมวก
ชนะได้ตีเริ่ม
นี่
เพื่อ ขอ อีกทีหนึ่งนะ
มึงจะเป่าแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คาน คานได้คานได้พอดีกว่า เดี๋ยวมันจะเป็นงานเลือดไปซะงั้น
เจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำเจ็บอยู่อย่างนั้นทรมาน
ไตแล้วก็เดย์ บางทรายนะครับผม เป็นแชมป์นะครับผม ไอเดย์กูเข้าใจได้ว่ามันผ่านหนาวผ่านร้อนมา
อ่า
มึงเนี่ย
เขาเลือกตัวดีไง
รอบแรกกูก็ชนะมึงมาไอ้สัตว์ไอ้อ้วน
เรียกอะไร
ใจเย็น
เหรียญฮะ
ครับ
นี่เลยครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันครับ
ใช่
Free Fire Champion World ซื้อก่อนคุ้มกว่าเยอะ The Limited แฟชั่นประจำศึก eSport สองพันยี่สิบ นิอิโร่ลดสูงสุด เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รับโปรลีกเริ่มต้นภารกิจเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ส่วนแพ็คตั๋ว Diamond Royale และ Weapon Royale เพื่อสนับสนุนนักกีฬา ลดไปเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อได้แบบไม่จำกัดเพียง เก้าสิบ เพชร จากปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชรเท่านั้นคุ้มขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกสาม
Derp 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 derp.